วันนี้มา
ครับเดี๋ยว
เที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์ที่สมุทรสาคร
ผู้ช่วยราชการอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เชิญครับผู้ที่จะร่วมทำบุญกับทางมูลนิธิในรูปแบบต่างๆข้าวสารอาหารแห้ง
นี่คือไก่
สงเคราะห์ด้านการศึกษานะครับแล้วก็
นะ ไก่
ปัจจัยสงเคราะห์ผู้ชราผู้ป่วยยากไร้มีหมดที่สำคัญตอนนี้เราบอกบุญเพื่อสร้างผนังอาคารหลังนี้นะครับ
อันนี้คือ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะ
ผู้ที่จะร่วมทำบุญสร้างผนังอาคารหลังนี้เดินตรงมาตรงนี้เลยนะครับ
ก็มีไก่
ถ้า 1,300 บาทท่านจะได้ครอบแก้วองค์ที่ 4ของวันนี้ คุณจะขึ้นไปที่ 1,300 ผู้ที่มีพวงมาลัยดอกไม้สด
เวลาเปิดนะอันนี้ปิดเปิดศาลเนาะ28 โมงถึง 20 นาฬิกาหลัง 20 ไปห้ามบุคคลภายนอกเข้า
หยิบขึ้นมาจากถุงเลย ก็บูชาพร้อมพวงมาลัยดอกไม้สดที่ท่านเตรียมมานะครับจุดเทียนก่อนนะ
โดยไม่ได้รับอนุญาต
จุดเทียนปักเทียนที่เรือก่อนนะครับใส่ที่นั่นได้เลยครับ
อันนี้
เชิญครับผู้ที่จะร่วมทำบุญเดินตรงมาตรงนี้เลยนะครับเดินตรงมา
ไก่นะไก่ ส่วนมากก็เป็นไก่
นะครับเดินตรงมาเลยครับเดินตรงมา
ไก่เป็นไก่ อันนี้
เทียนปักที่
ไก่สาร
เรือเลยครับเทียนปักที่เรือเลย ธูปถือไปด้านใน
อันนี้ก็ประกาศ
เทียนปักที่เรือลูกเทียนปักที่เรือเลยครับ
ศาลพันท้ายนรสิงห์
ได้ครับไปประสานงานเจ้าหน้าที่ขอถาดฝั่งนู้นนะ อ๋องั้นวางตรงนี้หลังองค์พ่อประท้ายสององค์ ร่วมทำบุญ 300นะครับมาใส่ตู้เลยครับ
อันนี้เรือพันท้ายนรสิงห์นะ นี่เป็นเรือ ที่ทำบูรณะขึ้น
ครับขณะนี้ผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญอีก300เป็นองค์ที่
ฮะ
4ลำดับองค์ที่ 4ของที่ 4คือวันนี้นะครับองค์ที่ 4องค์พ่อแก้วที่ 4วันนี้และลำดับองค์ที่160ของเดือนนี้อนุโมทนาใส่ตู้เลยครับเดี๋ยว
นี่ก็เป็นพาย
ครับขณะนี้
ขนาดใหญ่ สำหรับถ่ายรูป นี่ก็ต้นลีลาวดี
ขณะนี้องค์ที่ 4ไปอยู่กับผู้ใจบุญ
อันนี้ก็ไก่ ให้ไปจัดหลัก ทางไปหลัก ประหารเหรอ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเราก็ไม่รู้ ต้องไปดูก่อนนะโดยมากก็เป็นไก่นะ
เวลา
อันนี้ ทางไปเรือนไทยสักการะสมเด็จพระเจ้าเสือ อ๋อนี่ไงนี่คือเรือนี่คือเรือเก่าเรือโบราณนะ เรือนี้ นี่ไงเรือโบราณ เรือที่ ของท่านพันท้ายนรสิงห์สมัยนั้นเนาะ เรือใหญ่ ก็โดยมากก็จะ เป็นของโบราณเนาะ ของโบราณสมัยโบราณ นี่เรือเก่านะเรือจริงๆนี่แหละ เรือที่ น่าจะเป็นเรือที่นั้น ที่หางเสือหักหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่นะตรงเนี้ยหางเสือหักตรงนี้ คือเรือของท่าน สมัยนั้นนะ เราไปดูเรือข้อมูลเรือหน่อย <coughs> อันคือนี่คือเรือโบราณนะจุดสร้าง จากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่มีความยาว 19.47 เมตร กว้าง 2.09 เมตร สูง 1 เมตร อ๋อคาดว่านะ300 ปี บนเสด็จหรือเป็นเรือทหารอ๋อไม่ใช่เรือโบราณไอ้นั่นเนาะไม่ใช่เรือนั้นแต่เป็นเรือโบราณเฉยๆเนาะอันนี้ เป็นโบราณที่ค้นเจอเฉยๆเนาะ น่าจะไม่ใช่เรือนั้น มันคือเรือโบราณทำด้วยไม้ตะเคียน นะก็ดูกันไทยนี้เนาะตอนนี้ ในเบื้องต้น
ท่านจะได้ลำดับองค์ที่162